ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวงอ่าเร็วเร็วเร็ว เอ้าเร็วเร็ว
ไม่ได้น้ำมันอยู่
ฮะ โอ้ยแค่นี้เองดูนานะเอาเอาอ้าวปานเร็ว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  เอออันชันเร็ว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 ออดีเร็ว รจนารจนาตื่นลูกเห็นไหมกัปตันเก่งเฮ้ยกัปตันเก่งเฮ้ยอ้าวเร็ว เร็วกัปตันเร็วเร็ว เอก โมเช เร็ว โมชิเอ้ย โอ้โหแซมเก่งมาก แซมเก่งมาก ปานเธอขอนี่ไม่ใช่เหรอ เออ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  อันกันจริงมันลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ดิวหมดแรงเหรอดิวหมดแรงเร็วจังเลย เออ ใครขอเพลงนี้ปานไม่ใช่เหรอ อ่ะเร็วปานเร็ว อ่านานะอยู่นู่นช่องนานะลูกเอาเร็วเร็วปานเธอขอเพลงนี้น่ะ อ้าวเร็วเร็ว นี่นี่ไหว้จะสวยเลยเอาเอาเอาใครไหว้สวยสุดเอา เอาเร็วเร็ว เร็ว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  เออ เอา ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญนางแก้วออกมาลำวง ลำวงมันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจป้าไปไหนเดียว เร็วเร็วไปไหน เออไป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 อ่ะป้าเร็วเร็ว จะจบแล้วนะป้าเร็วเร็ว เร็วอัญชัน เร็ว ครับ ไปเลยไปเลยค่ะเมื่อกี้ครูให้ไปแล้วนะ ให้ไปตั้งแต่ก่อนเข้าห้องแล้ว อ้าวป้าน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 เร็ว เฮ้ยอะไร <laughs> เขาไปไหนอ่ะเขาแปลงร่างเป็นนินจาเหรอ
กระทง
เขาหายไปไหนปาน เออเออเออ
เขาวิ่งกันน่ะ
เออ
เขาวิ่งทำไม
เอาก็เขาสนุกไง อ่ะ bye bye เขาก่อน bye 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 เขาจะไปแล้ว